มีคู่รัก
เออ
ที่เขาต้องแยกกัน
ใครอ่ะ
มันมีคู่รักที่เขาต้องแยกกัน
ใครอ่ะ
หลิงหลิงควองกับออมกันอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่ออมกรกับหลิงหลิงคองเขาแยกกัน
เออ เออ
แล้วทีเนี้ยหมิวลีน่าอีกโอ้
เออ
แล้วมันจะยังไง แล้วมันจะยังไง
เออ
คือหนูบอกเลยนะ
อืม
งานเนี้ย เขาจะแข่งกันยังไง
อืม
เขาจะยอมกัน
เออเขาจะมีปัญหาครอบครัวหรือเปล่า
หรือ แต่วันนั้นหนูพูดไปแล้วนะที่หนูมาช่องล่าสุดอะ
เออ
หนูบอกไปแล้วว่าหนูขอละงานเนี้ยเว้นคำว่าความรักก่อน
เรียกได้ว่าใกล้เข้ามาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับงานกีฬาสีนะคะของดาราหญิงที่ทางช่อง3ได้เตรียมจัดขึ้นคุณผู้ชม ซึ่งก็เป็นการรวมพลังหญิงนะคะ 24 คนประชันความฮอตบนสนามกีฬาโดยค่ะงานเนี่ยจะมีขึ้นนะคะในวันที่ 30 สิงหาคม 2568 นะคะณไอแลนด์ฮอลล์ชั้น 3 ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นการตอกย้ำเบอร์หนึ่งนะคะ sapphic ช่อง 3 ค่ะที่เตรียมเซอร์ไพรส์ใหญ่นะคะกีฬากระชับมิตรรวม 24 นางเอกดังในช่องคุณผู้ชมโดยนะคะทางด้านฝั่งของจีน่าคุณผู้ชมคะเธอเนี่ยก็ออกมาไลฟ์สดนี่แหละพร้อมกันนี้นะคะยังได้เผยถึงคู่นะคะยูริ2คู่อย่างคู่ของพี่หลิงหลิงคองแล้วก็น้องออมกรณ์นภัสกับคู่ของหมิวลีน่าด้วยเหมือนกันซึ่งทางด้านจีน่าเนี่ยก็ได้พูดถึงกีฬาสีนะคะช่อง3นี่แหละที่ใกล้จะถึงในวันที่30นี้นะคะบอกว่ามีคู่รักที่เขาเนี่ยต้องแยกกันแล้วจีน่าก็บอกว่าหลิงหลิงคองนะคะกับออมกรเขาต้องแยกกันนะคะพร้อมกับพูดไปถึงคู่ของหมิวกับลีน่าที่เป็นอีกหนึ่งคู่ยูริใหม่ทางช่อง3ที่ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าแฟนคลับเนี่ยต่างก็ติดตามอยู่ไม่น้อยด้วยเหมือนกันค่ะซึ่งทางด้านของจีน่าเนี่ยก็บอกนะคะว่านี่ก็อีกหนึ่งคู่เหมือนกันนะคะจีน่าเนี่ยบอกแล้วนะคะว่ามันจะยังไงพร้อมกับเธอเนี่ยถอนหายใจนะคะโอ้โหช็อตนี้บอกเลยค่ะว่าเอ็นดูนะคะสาวจีน่าของเราเอามากๆซึ่งจีน่าก็เผยต่อนะคะว่าคือหนูเนี่ยบอกเลยนะงานนี้เขาจะแข่งกันยังไงหรือยังไงหนูบอกเลยว่านะคะเว้นคำว่าความรักก่อนคุณช่วยเว้นกันก่อนได้ไหมแข่งกีฬาก่อนนะคะโอ้โหคุณผู้ชมทำเอา FC แฟนคลับนะคะแห่เอ็นดูเธออย่างมากมายอะยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของจีน่ากันค่ะ
มีคู่รัก
เออ
ที่เขาต้องแยกกัน
ใครอ่ะ
มันมีคู่รักที่เขาต้องแยกกัน
ใครอ่ะ
หลิงหลิงคองกับออมกันอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่ออมกรกับหลิงหลิงคองเขาแยกกัน
เออ เออ
แล้วทีเนี้ยหมิวลีน่าอีกโอ้
เออ
แล้วมันจะยังไง แล้วมันจะยังไง
เออ
คือหนูบอกเลยนะ
อืม
งานเนี้ย เขาจะแข่งกันยังไง
อืม
เขาจะยอมกัน
เออเขาจะมีปัญหาครอบครัวหรือเปล่า
หรือ แต่วันนั้นหนูพูดไปแล้วนะที่หนูมาช่องล่าสุดอะ
เออ
หนูบอกไปแล้วว่าหนูขอละงานเนี้ย เว้นคำว่าความรักก่อน
เออ
ครูช่วยเว้นหน่อยได้ไหมมาแข่งกีฬากันก่อนอะไรอย่างงี้แต่ไม่รู้
เออ เออ
หนูฟังที่พี่ลีน่าบอกพี่ลีน่าเนี่ย เขาอะอาจจะยอมหมิว Oh my gosh
แล้วยังไงอ่ะจีน่าในเมื่อลีน่าอยู่ทีมเราแล้วเขาจะยอมหนีเนี่ย มันสูญเสียแต้มไปแล้วนะ
หนูต้องไซโคเขาหนูต้องไซโคเขา วันงานหนูจะต้องเป่าหู
อ๋อ <laughs> คิดว่าจะเป่าได้ไหมคนใกล้กับคนไกลเนี่ยมันยังไง
หนูจะพยายามให้เต็มที่ที่สุด
เออ
บอกสติสติ เราต้องแข่งกีฬากันก่อน สติสติ เดี๋ยวเลิกงานยังไงได้อยู่ด้วยกันแน่นอนจ้ะนี้
อ๋อ
สติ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 อย่างเงี้ยเข้าใจเปล่า
เออ คือ ตอนในวันงานขอให้มีสติแข่งกีฬาให้เต็มที่
ค่ะ ถูก
หลังจากงานจีน่าจะเป็นกาวใจ
ใช่
ในการรักษาครอบครัวของเขาไว้ทุกครอบครัว
หนูจะเป็นเทปกาวให้ทุกคน
เออ
เยียวยาจิตใจ
เออ
ให้เขากลับมารักกลมกลืนเกลียวกัน
เออ
แต่อย่ายอมกันนะคะ แข่งกีฬา